วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นจากการที่เราจะไปชวนเพื่อนยังไง หรือเราใช้คำว่าการสปอนเซอร์ แต่อะไรคะจากการสปอนเซอร์มันจะต้องไปจบที่อะไรคะให้เพื่อนได้ซื้อสินค้า แล้วเวลานะคะที่เราอะค่ะทำไมเราต้องไปซื้อสินค้าเรารู้อยู่แล้วว่า เวลาที่มีแพลตฟอร์ม Give More ขึ้นมา จะต้องมีตัวจับอะไรคะจับแต้มอะค่ะแต้มก็เกิดจากการซื้อสินค้าเพื่อที่ให้ทุกคนนะคะเกิดรายได้ร่วมกัน แต่เวลาที่เราอะค่ะไปคุยกับเพื่อนเนาะเราต้องดูว่าเช็คฟอร์มอะพูดง่ายๆเช็คฟอร์มค่ะว่าเพื่อนคนนั้นอะเขามีความต้องการในเรื่องอะไรนะคะการที่เราจะเช็คฟอร์มได้ก็คือเราจะต้องยิงคำถามให้เป็นแล้วเราก็เป็นผู้ฟังนะคะเขาก็จะระบายออกมาว่าเฮ้ยเขาไปโดนอะไรมาบ้างเขาทำอะไรมาบ้าง คนคนนี้ชอบอะไร เช่นตัวปอแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะจะมาชวนปอหรือมาสปอนเซอร์ปอ เราเป็นคนที่ทำเครือข่ายมาเป็นสิบปี เรารู้แล้วค่ะว่าเวลาที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจอะไร เราจะต้องซื้อสินค้า แต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราชอบคืออะไร เรื่องของรายได้ว่ารายได้นะคะที่เราจะสร้างอ่ะมันได้แค่เราคนเดียว หรือว่าจะสร้างอะค่ะให้คนที่เราไปชวนมาเขาอ่ะมีรายได้อ่ะแบบง่ายๆหรือเปล่า อันนี้นะคะคือตัวปอหนึ่งเราจะดูว่าแผนรายได้เนี่ยรองรับหรือเปล่า แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คืออะไร เรื่องของการมีระบบค่ะระบบของการเรียนรู้ ระบบของการ training แล้วซึ่ง Give More เราก็มีแล้วที่ชื่อว่า Give More Academy เห็นไหมคะว่า ถ้าเรื่องสินค้าไม่ต้องมาคุยกับปอเรารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเอาสองเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบหรือเรื่องของรายได้ อันนี้จะโดนใจปอจะเข้าได้ถูกประเด็นนะคะ แล้วทีนี้เราจะเข้าแบบไหน ถ้าสมมุติว่ามาในเรื่องของรายได้ เรารู้อยู่แล้วว่าแผนรายได้ของ Give More จ่ายออกหมดเลยนะคะ หมดแบบไหนคือเอื้อนะคะ เอื้อให้กับคนใหม่นะคะที่เข้ามาเขาก็เกิดรายได้ได้ไวได้ง่าย แล้วอย่างเราอ่ะคนที่เราอ่ะหมายถึงว่าตัวเราเราไปชวนเพื่อนก็เกิดรายได้ร่วมกัน อันนี้หมายถึงนะคะ แผนที่มันเอื้อ แล้วในเรื่องของระบบล่ะคะ วันนี้นะคะตัวเราเก่งนะคะตัวเราเก่งนะตัวปอเนี่ยแหละเก่งนะคะแต่ถ้าให้เราไปสร้างทีมโดยที่ไม่มีระบบรองรับเลยปอก็อาจจะวางไว้ก่อนนะคะคุยนะคะให้ดียังไงสินค้าดี แล้วก็แพลตฟอร์มดีนะคะแล้วก็แผนรายได้ดี แต่ถ้าไม่มีระบบรองรับปอก็อาจจะไม่ได้สนใจเพราะว่าเฮ้ยเราต้องไปเหนื่อยอีกแล้วเหรอก็ไม่เอานะคะแต่ถ้ามีระบบรองรับเอ้าฉันก็ไม่ต้องเหนื่อยนี่เราชวนเพื่อนเข้าระบบ Academy เพื่อนของเพื่อนเราก็ไปชวนเข้าระบบนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเราสปอนเซอร์แล้วเราก็พูดง่ายๆปิดการขายเพื่อนนะคะได้อย่างถูกต้องถูกประเด็น แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะปอน่ะ ชอบในเรื่องของสินค้าเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพเราก็จะต้องจั่วหัวด้วยเรื่องของสินค้าแต่การที่เราจะจั่วหัวได้แบบไหนเราจะพูด inner เราจะออกเราก็ต้องใช้สินค้าก่อนเราก็ไปเลือกมาเลยค่ะในแอป Give More ว่าเราอะชอบแบบไหนที่เรากินแล้วนะเรากินแล้วเราใช้แล้วเราเกิดความประทับใจเราก็เมาส์มอยเลยค่ะออกมาจาก inner เลยเรารู้ว่าเวลาที่เราไปพูดเรื่องสินค้าเราจะไม่พูดในเรื่องของว่าเอ๊ะมันมีส่วนผสมอะไรนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะไม่เอานะคะอันเนี้ยเพื่อนจะไม่สนใจแต่ถ้ามาคุยนะคะในทำนองแบบว่าเกิดผลลัพธ์อะไรนะคะมันมาช่วยนะคะมาช่วยให้เราค่ะชีวิตเราดีขึ้นยังไงมันมาตอบสนองร่างกายเราได้ยังไงทำให้สวยหล่อสุขภาพดีนะคะข้อเข่าดีขึ้นหน้าตาเปล่งปลั่งอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเรามาม้อยเมาส์มอยนะคะเรื่องสินค้าแบบตรงประเด็นนะคะโดยที่เราไม่พูดถึงเรื่องของส่วนผสมแล้ว inner เราค่ะจะได้นะคะพอเราได้ปุ๊บเอ้าสินค้าดีขนาดนี้อ่ะซื้อที่ไหนล่ะสมมติว่าสินค้าประเภทเดียวกันแล้วทำไมเราต้องซื้อที่ Give More อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าสินค้าทุกตัวมีแต้มแต้มคือคะแนนแต้มตัวนี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวจับนะคะที่จะมาสามารถสร้างรายได้ให้เราร่วมกันพอเพื่อนเข้าใจตรงกันว่าอ๋อซื้อที่นี่นะคะสวยหล่อเหมือนเพื่อนสุขภาพดีเหมือนเพื่อนเลยที่มาชวนนะคะอย่างนี้เราก็เอาด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราจะไปสปอนเซอร์ใครสักหนึ่งคนหนึ่งเราจะต้องเป็นนักฟังที่ดีการจะเป็นนักฟังที่ดีคือเราจะต้องเป็นตั้งคำถามให้เป็นนะคะแล้วเราก็นั่งฟังเขาก็จะคายออกมานะคะคายออกมาว่าเขาได้ผ่านอะไรมาแล้วเราก็ปิดการขายเลยค่ะตรงประเด็นตรงจุดเห็นไหมคะว่าง่ายมากๆในการที่เราจะสปอนเซอร์เพื่อนแล้วก็ต้องปิดจบนะคะให้ทุกคนนะคะเขาได้กินได้ใช้เป็นแบบอย่างที่เรากำลังทำให้เพื่อนดูเวลาที่เขาอะค่ะได้ไปชวนเพื่อนเขาก็จะจดจำในสิ่งที่เรากำลังทำกับเขาอะค่ะเขาก็จะสามารถเห็นมองภาพออกค่ะว่าเฮ้ยมันง่ายแบบนี้เหรอในการที่จะทำให้เพื่อนนะคะมาสร้างรายได้ร่วมกันนะคะยังไงแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนโหลดแอป Give More มาเยอะๆนะคะเราก็จะเกิดกลุ่มผู้บริโภคแล้วเราก็จะสนุกกับการใช้แอปพลิเคชัน Give More บ๊ายบายค่ะ